พี่พีวันนี้น้อง QP มาทำไม
มาให้อาหารปลาที่วัดนางสาว
มาให้อาหารปลาที่ไหน ที่ไหนนะครับ
ที่วัดนางสาว
ฮะ
ที่วัดนางสาว
ที่วัดนางสาวปลาเยอะไหม
เยอะ
เฮ้ยอย่าไปให้อย่าไปโยนให้อย่างนั้นดิโยนให้มันทีละเล็กทีละน้อย
ไม่เอา ไม่เอา
อ่าโยนโยนให้ทีละเล็กทีละน้อย โยนให้ก้อนใหญ่เกิน
ไม่เอาโยนไปไกลๆก็ได้
อ่าก็โยนไปไกลๆดิ อ่าโอเค โอ้โหปลาเยอะแยะเลยใช่ไหมมันแย่งกันกินใช่ไหม
ว้าว
อ่าพี่พีพี่พี
ว้าว ปลาลงทีล่ามาเต็มเลย พ่อไปกินแล้ว
เอาให้อาหารนกด้วยใช่ไหม
ใช่ ให้นกด้วย
อ่าให้นกด้วย
พิราบมาเร็ว นกพิราบนี่เลย
อ่ะ
โย
อันนี้วัดวัดอะไรนะ
วันนางสาว
วัดนางสาว
ว้าว เอาเร็วเอาเร็ว
พีพี่พีพี่พีพี่พีดูนี่หน่อย ดูนี่หน่อยครับ พี่พีเรือมา
ไหน ตรงไหนอ่ะ
ได้ยินเสียงเรือไหม
ที่เสียง
นกเต็มเลยใช่ไหม ปลาก็เยอะเลยใช่ไหม
ต้องกินแล้ว
นี่มาอีกตัวละนกมาอีกตัวละ
โอ้
อ่ะโอเค ให้ปลาบ้าง อย่าไปให้เยอะสิ พี่พีพี่พีพี่พีมองนี่ก่อน